ก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับในฝั่งของ Trade Tariff นะครับซึ่งอย่างที่เราพอทราบกันนะครับว่าในช่วง deadline วันที่เก้าเนี้ยนะครับแล้วก็ในช่วง สองสาม วันที่มันเป็นแบบหัวเลี้ยวหัวต่อวันนี้นะครับ หลากหลายประเทศก็ส่งตัวแทนวิ่งเข้าไปที่วอชิงตันนะครับเพื่อมีการพบปะกับตัวแทนการค้าถ้าเป็นประเทศใหญ่หน่อยก็อาจจะได้เจอเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมานะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะครับต้นสัปดาห์เนี่ยผมเชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ยคงมีการพูดคุยกับทางสหรัฐอเมริกาไปละ แต่ดูเหมือนท่าทีเนี่ยก็คือญี่ปุ่นซึ่งซึ่งเราพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าเขามีจุดยืนนะครับแล้วก็เป็นชาติแบบมหาอำนาจเยอะมาก นะครับดูเหมือนไม่ได้ตอบตกลงกับในสหรัฐอเมริกา นะครับก็เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างก็กลับบ้านกันไปแล้วก็มีการขู่ขึ้นภาษีซึ่งเป็นภาษีหัวใจของสินค้าของญี่ปุ่นนั่นก็คือรถยนต์ นะครับซึ่ง sentiment นั้นก็ดูแบบ tone down ลงมาเพราะว่าเอ้ยญี่ปุ่นอาจจะยังไม่บรรลุข้อตกลงกันเป็นประเทศที่สาม ปรากฏว่าเวียดนามครับ ก็มาบรรลุข้อตกลงเป็นประเทศที่สามนะครับของโลกนะครับหลังจากอังกฤษแล้วก็ประเทศจีน นะครับโดยไส้ในเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีประกาศรายละเอียดอย่างชัดเจน นะครับแต่ไส้ในในรอบนี้นะครับสิ่งที่อาจจะพูดได้มีอยู่ทั้งหมดสามมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อแรกเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการตกลงนะครับลดภาษีนะครับ reciprocal tariff ของทางประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ condition แรกนะครับ เรื่องที่สอง นะครับเวียดนามเนี่ยมีการตกลงในการลดภาษีสินค้านำเข้าจากในสหรัฐอเมริกาแต่ตอนนี้สองซอสเนี้ยยังระบุไม่ตรงกัน ฝั่งของอเมริการะบุว่าเวียดนามเนี่ยลดภาษีสินค้านำเข้าให้เนี่ยเกือบทุก category เลย แต่เวียดนามเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าอาจจะเป็นบางสินค้านะครับเช่น auto แล้วก็สินค้าเกษตรนะครับแล้วก็ แอล เอ็น จี นะครับในขณะเดียวกันฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็ระบุชัดนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีการขายรถยนต์นะครับหรือว่า export รถยนต์ออกมาจากในฝั่งตัวสหรัฐอเมริกาเพื่อมาอยู่ในประเทศเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะครับ แล้วก็ประเด็นถัดมานะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่มันมีความเซอร์ไพรส์พอสมควร นั่นก็คือสินค้าที่มันส่งผ่านหรือว่า transshipping นะครับนั่นก็คือคล้ายๆกับ rule of origin นั่นแหละ แต่ไม่ได้ apply แบบ rule of origin เป๊ะๆนะครับเขาก็บอกว่าถ้ามันมีการส่งผ่านสินค้ามา ซึ่งมันคือการ imply สินค้าจากประเทศจีน นั่นแหละนะครับว่าถ้าเวียดนามเนี่ยนะครับมีการส่งผ่านสินค้าหรือว่าการนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยเพื่อส่งออกและไปยังเวียดไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันเนี้ยจะเจอภาษีเพิ่มขึ้น double จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับอ่ะนี่ก็คือเป็น fact ก่อนนะครับที่ออกมานะครับ ปรากฏว่าเช้าวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเวียดนามเปิดแฟลตนะครับ ไม่ขึ้นและก็ไม่ลงนะครับ วันนี้เช้าวันนี้ผมเปิดตลาดดูนะครับ คือผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้ดีลแบบนี้ที่มันได้เนี่ยนะครับเอ่อนักลงทุนในเวียดนามเนี่ยเขาตอบรับยังไงนะเพราะว่าบางบางฝั่งก็บอกว่าโอ้บวกนะครับ บางฝั่งก็อาจจะมองเป็นในลักษณะแบบเฮ้ยมันดูเหมือนกับเอ่อยอมมากเกินไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าผมมาดูนะครับจากเอ่อจากดูหน้าหุ้นเนี่ยนะครับ ผมก็พบว่าตัวที่เปิดมานะครับ แล้วก็ลบไปเช้าวันนี้ก็จะเป็น Vingroup นะครับ ก็จะเป็น เอฟ พี ที อ่านี่คุณน่ารู้จักกันดี คุ้นๆกันดีนะครับ แล้วก็ จี บี อาร์ ก็จะเป็นเวียดนาม Rubber Group เนี่ยลบลบไปประมาณ หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวที่บวกมาเนี่ยนะครับเอ่อ เอ็ม ดับเบิลยู จี ครับ เป็น Mobile World Investment นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ็น อันนี้เป็นมาสันกรุ๊ปนะครับในตลาดสายพวกหุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้น ดี อาร์ ที่หลายๆคนน่ารู้จักกันดีนะนะครับ แล้วก็ปิโตรเวียดนามครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าปิโตรเวียดนามที่บวกขึ้นมาเนี่ยอาจจะสามารถนำเข้าพวกแก๊สนะครับจากฝั่งนู้นเนี่ยมาถูกหรือเปล่า เหมือนอย่างบ้านเราเนี่ยตอนนี้เราก็มีการเตรียมพร้อมในการนำเข้าทั้งแก๊ส แอล เอ็น จี หรือแม้กระทั่ง อีเทน จากในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกาเข้ามาที่ปตทกับ จี ซี นะครับแต่แต่วันนี้ดูทรงแล้วเนี่ยดูเหมือนกับราคาหุ้นก็เหมือนกับตอบรับ แต่ว่าผมดูมันยังไม่ได้มีนัยยะนะ มันยังไม่ได้แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันยังอยู่กรอบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะใช้คำว่านักลงทุนของเวียดนามอาจจะมอง mix ละกัน เพราะมันเปิดมาแฟลตอยู่นะนะครับอ่ะแล้วลงมาที่เรามองยังไงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราลองดูจากชาร์ตนี้นะครับ นั่นก็คือเอ่อเราเราจะเห็นได้เลยว่าประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุลสหรัฐอเมริกาใน top ห้านะครับ บ้านเราเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเบอร์ สิบเอ็ด เบอร์ สิบสอง นะครับ แต่ว่าถ้าเราลองเทียบนะครับกับในฝั่งของตัวสัดส่วนของการส่งออกนะครับชาร์ตเนี้ยนะครับแกน Y เนี่ยคือส่งออกเมื่อเทียบกับ จี ดี พี นะครับแกน X เนี่ยก็คือส่งออกไปในอเมริกาเมื่อเทียบกับส่งออกทั้งหมดนะครับความหมายคือถ้ามันอยู่บนขวา มันคือประเทศที่ ส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาสูงแล้วมีสัดส่วนส่งออกเมื่อเทียบกับ จี ดี พี สูงมากนะครับก็เบอร์หนึ่งของภูมิภาคเลยครับคือจริงๆคือผมเอาผมอ่านมองว่าอาจจะเป็นของโลกด้วยนะคือเวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือการส่งออกนะครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศเดียว นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยเดิมทีนะครับเขาโดนภาษีสูงที่สุด นะครับเพราะว่าไม่นับจีนแล้วจีนลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวียดนามเนี่ยเขาค้างเติ่งอยู่สูงสุดเลยนะครับเขาโดนภาษีเนี่ยสูงที่สุดในภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่ตัวภาษีนะครับของเอ่อของ อ่าไม่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ตัวแทนของเวียดนามเนี่ยต้องเหมือนกับทำอะไรและทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อให้ภาษีของตัวเองเนี่ยกดลงมาเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆไม่ใช่ค้างเติ่งอยู่ข้างบนสูงขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ผมเชื่อว่าเสียงมันแตกกันนะ นะครับบางคนก็อาจจะมองในมิติที่ว่าเฮ้ยยังไงก็ได้แต่ขอเจรจาจะเจรจาก่อนเพราะว่าถ้าประเทศอื่นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาอยู่ สี่สิบหก เนี่ย competitive เนี่ยเขาสู้คนอื่นไม่ได้ นะครับเขาสู้คนอื่นไม่ได้เลยมันก็เลยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหเขาเลยเหมือนกับถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเหมือนกับยอมแบบ หมอบเลยอะครับทำอะไรก็ได้ offer อะไรก็ได้อเมริกาขออะไรมาให้หมดแบบเนี้ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีความ competitive ในการแข่งกับประเทศอื่นๆนะครับอ่ะผมลองเปรียบเทียบให้กับทุกคนเห็นภาพนะอ่ะเมื่อกี้คืออ่าเมกอ่าอ่าเขาเขาพึ่งพิงขนาดไหนนะอันเนี้ย เป็นตัวเลขนะคร่าวๆนะครับนี่ผมเปิดให้ทุกคนดูนิดนึงคือเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าคือผมก็จะผมพยายามจะบอกก่อนว่าเวียดนาม offer อะไรไปแล้วเดี๋ยวผมจะตีเข้ามาที่บ้านเรานะครับเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยอันนี้เป็นตัวเลขเอาเอาขวามือแล้วกันนะ นะครับคุณจะสังเกตได้เลยว่าเวียดนามเนี่ยเห็นไหมครับเขาสี่สิบหก นะครับสูงกว่าเวียดนามเนี่ยมีประเทศเดียวก็คือมันมีมีมีบางประเทศแต่มันอาจจะเป็นประเทศที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับเช่นเอ่อเนี่ยครับที่ใหญ่อ่ามีมีสูงกว่าสี่สิบหกก็จะเป็นแบบเอ่อมาดากัสการ์นะครับพม่านะครับเอ่อกัมพูชานะครับเอ่อศรีลังกานะครับลาวอันนี้โดนสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หมดแต่ถ้าประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับเช่นญี่ปุ่นยี่สิบกว่าอินโดอินเดียยี่สิบกว่าเกาหลียี่สิบห้านะครับไทยสามสิบหกนะครับมาเลยี่สิบสี่เอาประเทศที่เขาเวียดนามเขาแข่งกันเนี่ยอย่างอินโดไทยฟิลิปปินส์เนี่ยเห็นไหมครับคือเวียดนามเขาสูงกว่าหมดเลยเป็นที่มาว่ารอบนี้ทำไมเขาดูเหมือนกับแบบโห offer หลายๆอย่างเยอะมาก นะครับ มาที่บ้านเรา นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับสำหรับบ้านเราเนี่ยเรามองยังไงนะครับก็คือต้องบอกว่าณวันนี้ นะครับผมคิดว่าตลาดเนี่ยอาจจะเริ่มมีความกังวล นะฮะแล้วผมเชื่อวันนี้ตลาดอาจจะตอบรับในเชิงลบสำหรับบาง sector ที่เป็น sentiment เชิงลบนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนจะเริ่มผมว่าคนจะเริ่มจินตนาการแล้วนะครับว่าเฮ้ย เวียดนามเนี่ยขนาดเขาเหมือน all in ขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับซื้อสินค้าอย่างมีนัยยะลดภาษีให้หลายๆสินค้าแล้วก็ถ้าสินค้าไหนที่เป็น transshipping ซึ่งเวียดนามเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า เวียดนามเนี่ย ตัวเลขที่ผมให้ข้อมูลมา นับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามมีการนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันเวียดนามมีการส่งออกจากเวียดนามไปสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าการที่เวียดนามเขายอมไอ้ภาษี transshipping เท่าตัวของ reciprocal tariff เนี่ย ผมใช้คำว่าเหมือนเขา all in แล้วอะนะครับซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนมันจะจินตนาการต่อแล้วว่าเฮ้ยแล้วไทยอะ ที่คืนวันนี้จะเจรจาเนี่ย แล้วอาจจะเห็นการแถลงออกมาเนี่ย เราเนี่ย จะไหวเหรอ เพราะว่าเรากับเวียดนามบางมิติก็คือสหรัฐอเมริกาเขาอาจจะโอเคเวียดนามเขาอาจจะเป็นคู่ค้าของในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะมีอะไรผมเปิดดูเนี่ยนะครับคือคำว่าเขาเวียดนามเป็นคู่ค้าของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย หรือว่าเวียดนามเป็น biggest ยู เอส importer เนี่ยเป็นเบอร์หกนะครับของโลกนะครับ trade surplus เนี่ยเป็นเบอร์สามเบอร์สี่นะเนี่ยเวียดนามเนี่ยนะครับเป็นเบอร์สามแต่ในข้อมูลมันเป็นสองพันยี่สิบสี่นะสองพันยี่สิบห้ามันจะ adjust นิดนึงแต่ผมให้ดูตัวเลขตรงนี้เพื่อเปรียบเทียบให้มันใกล้เคียงกันคือไทยอาจจะไม่ได้เหมือนเวียดนามแต่หมายความว่าถ้าเวียดนามเขาได้ดีลแบบนี้มาเนี่ยมันจะเริ่มสร้างความกังวลแล้วว่าแล้วถ้าไทยเราอะ ไป offer อเมริกาเนี่ยเพียงแค่ซื้อแก๊สซื้อโบอิ้ง นะครับซื้อ ข้าวโพดเนี่ย มันดูเหมือนกับมันไม่เพียงพอ นะครับมันดูเหมือนกับไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับการ offer ของเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึงพรุ่งนี้มันอาจจะมีสาม case scenario เคสแรกเลยก็คือเราอาจจะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทางการค้าได้ซึ่งผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้แปลกนะ เพราะว่าเราเพิ่งบินไปครั้งแรกหลากหลายประเทศเนี่ยยื่นไปรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะออกมาในเคสแรกก็คือเราอาจจะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเขาได้แล้วถ้าเป็นกรณีที่ดีหน่อยคือเราขอต่อเวลาไปก่อนอีกสักเดือนหนึ่งเพื่อเอากลับมาดู เพราะบางทีเนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยอาจจะมีการส่งทีมไปเจรจาแล้วเราเนี่ยมีไฟล์ของเราละมีห้าข้อ proposal เนี่ยที่ส่งไปหาเขาละแต่ประเด็นคือช็อกเลยครับว่าเวียดนามดันประกาศ ตอนที่เราบินไปแล้วว่า เฮ้ย ขอให้แบบนี้เลยเหรอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสหรัฐอเมริกาเขาเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยเนี่ยคุณ เวียดนามเขาให้แบบนี้ผมมาแล้วเนี่ยคุณให้แบบนี้ถ้าสมมติมันดูไม่พอนะครับก็อาจจะอ่ะงั้นผมให้คุณอีกเดือนหนึ่งกลับไปเจรจากลับไปหาข้อมูลใหม่แล้วกลับมาคุยกับผมใหม่ซึ่งอาจจะออกในเคสนี้เคสแรกนะครับ ซึ่งถ้าระหว่างทางมันอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าหุ้นไม่ลงนะผมคิดว่า sideway ถ้าออกในกรณีแรกนะ กรณีที่สองนะครับคือกรณีที่เราเนี่ย สามารถเจรจาการค้ากับเขาได้เหมือนกัน และถ้าสมมติผมนับ rate เดียวกันเลยนะว่าเขาจาก สี่สิบหก ลงมาเหลือ ยี่สิบ นะครับแล้วก็เราเนี่ยอาจจะ สามสิบหก ลงไปเหลือ สิบแปด ซึ่งมันอาจจะเป็น magic number เดียวกันกับที่แบงก์ชาติใช้เมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนแรกทุกคนก็งงว่าเฮ้ยแบงก์ชาติเอาตัวเลขมาจากไหน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมมุติละกันว่าเราใช้ตัวเลขตรงนี้สมมุตินะครับว่าอ่ะของเวียดนามใช่ไหม สี่สิบหก ลงมาเหลือ ยี่สิบ อ่ะของอ่าไทยเราจาก สามสิบหก ลงไปเหลือ สิบแปด บวกลบนะครับถ้ามันจบในกรณีนี้ นะครับผมมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยคลายความกังวลแล้วขึ้นนะ นะครับ competitive ระหว่างไทยกับเวียดนามยังคงมีอยู่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีอยู่แต่ผมเชื่อว่ามองในแง่ที่มันดีก็คือเราใส่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใน จี ดี พี ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าออกมาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมมองเป็นกรณีที่ดีแล้วเผลอๆมันอาจจะทำให้ business มันมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคนที่เขาจะซื้อที่ดินนิคมเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ประกาศออกมาเลยนะครับไม่รอมานานแล้วประกาศออกมาแล้วเดี๋ยวเขาเอามา adjust กลยุทธ์ของเขาเอง ก็อาจจะมีมองในมิตินี้ นะครับแต่ไอ้เรื่องของประเด็นที่สองถ้าจบแบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันคือสวยเลย นะครับมันคือสวยเลยแต่สิ่งที่เราไม่ทราบคือแล้วเราจะโดน transshipping เหมือนเวียดนามไหม แล้วเราจะกดภาษีนำเข้าสินค้าเหมือนเวียดนามไหม นะครับส่วนในกรณีที่สามคือกรณีที่ว่าเฮ้ยเราไม่ยอมเขา เราบอกว่าเอ้ยเรายอมภาษี transshipping ไม่ได้แล้วเรายอมให้ลดภาษีนำเข้าสินค้าทั้งหมดมาไม่ได้ นะครับเช่นแบบโอ้หมูทะลักเข้ามาในบ้านเรารถยนต์ทะลักเข้ามาในบ้านเราแบบเนี้ยแล้วถ้ามันเริ่มกระทบผู้ประกอบการในประเทศนะครับก็อาจจะไม่ยอมซึ่งถ้าเราไม่ยอมเขาก็ดูเหมือนไม่ยอมเพราะเขาดูยิ่งใหญ่มาก ซึ่งถ้ามันเป็นกรณีนี้เขาอาจจะบอกว่าอ่ะไม่บรรลุข้อตกลงการค้าแล้วก็จบไว้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบกรกฎาคมขึ้นเลย ซึ่งในเป็นกรณีนี้ผมว่าหุ้นลงแต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้หลุดโลเดิมที่บุ๊กเพราะอย่าลืมนะครับว่าตลาดหุ้นทั่วโลกหลายๆหุ้นลงมา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ price in เรื่องนี้ไปแล้วเลยนะมัน price in มาแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบ่งออกเป็นสาม case scenario ที่ผมพูดไป นะครับ ส่วนถามว่าแล้วเราเนี่ยนะครับถ้าเราเจรจาทางการค้ากรณีที่สามไม่ได้ แล้วเราอยู่สามสิบหก แล้วเวียดนามเนี่ยอยู่ยี่สิบ สี่ถึงห้า สินค้าหลักที่เราอาจจะได้รับผลกระทบมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สินค้าเกษตร สอง textile กับ garment สาม สินค้าเครื่องนุ่มห่มรองเท้าและ สี่ อิเล็กทรอนิกส์ ไม่นับนิคมนะครับเดี๋ยวนิคมให้พี่โจเข้ามาพูดคุยกัน สี่สินค้านี้จะเป็นสี่สินค้าที่ถ้าสมมุติเราออกในกรณีที่สามก็คือเราเจรจาการค้ากับเขาไม่ได้ นะครับแล้วภาษีของเวียดนามต่ำกว่าเราสี่สินค้านี้เป็นสี่สินค้าที่เราเนี่ยส่งออกไปในสหรัฐอเมริกาพอสมควรแล้วเวียดนามอาจจะได้ประโยชน์จากสินค้าต่างๆเหล่านี้ในเชิงของ competitiveness นะครับอย่างชาร์ตเนี้ยนะครับก็คือดูในแกนข้างล่างเนี่ยคือเราเนี่ยส่งออกสินค้าต่างๆเหล่านี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปในสหรัฐอเมริกา นะจะเห็นได้เลยว่าแล้วถ้าสินค้านี้มัน intercept แล้วมันทับกับสินค้าที่เวียดนามส่งไปในอเมริกาหลักๆก็คือสินค้าเกษตรสินค้า textile และ garment footwear แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรามีโอกาสได้รับผลกระทบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะว่าสมมุติอ่ะนี่คือในกรณีกรณีที่สามนะไล่มาก่อนคือเราสามสิบหกและเวียดนามยี่สิบนะ แต่สมมุติว่าเราได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับใน line product เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าดี เพราะว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันต้องไปนั่งดูต่อว่า เวียดนามเนี่ยแน่นอนครับสมมุติว่าเราส่งออกไปในอเมริกาคู่แข่งของเขาก็คืออินโดไทยจีน ประมาณนี้ นะครับมันไม่ได้มีแค่ภาษีนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันแค่ tariff นะครับ มันมีเรื่องของ labor cost มันมีเรื่องของ electricity cost แล้วก็ เอฟ ที เอ ซึ่งผมจะบอกว่าเดิมถ้าเวียดนามเขาใกล้เคียงกับเราเนี่ย เราก็อาจจะเสียเปรียบอยู่แล้วเพราะว่า labor cost ถ้านับเป็นดอลลาร์ต่อปีเวียดนาม labor cost อยู่ประมาณ ห้าพัน เราอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่า อินโดอยู่ประมาณ หกพัน กว่า ที่ดินเขากับที่ดินเราด้วยส่วนหนึ่ง นะครับค่าไฟเขาค่าไฟเราด้วยส่วนหนึ่งแต่วันนี้ ผมว่าพอดีข้อมูลมันเพิ่งมาเลยนะครับสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้ตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนคือเราอาจจะยังไม่สามารถฟันธงเป๊ะๆได้ว่ามันจะออกเคสไหน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเชิงของกลยุทธ์ในเชิงของตัว Set Index เนี่ย ผมมองว่า Set Index มีโอกาสที่จะ sideway down นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าถึงแนวรับที่หนึ่งพันห้าร้อย เพราะผมเชื่อว่าทุกคนจะ overhang แล้วแล้วจะรอดูคืนนี้ว่าแล้วเราจะได้เท่าไหร่ และถ้าเราสูงกว่าเวียดนามเนี่ยเราจะกระทบจากสี่สิน sector นี้แล้วมันจะกระทบขนาดไหน นะครับแล้วเราเนี่ยมีโอกาสที่เราจะไม่ได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยเป็นการตอบคำถามวันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่าผมคิดว่าวันนี้ sentiment คงจะเป็นเชิงลบ นะครับ